เช่อเลยด้วยทุกคนกกมันไม่มีขอกำลังไดมีมีมีอย่มีอยู่มีอยู่เต็มสะพังดังงอม แต่อันที่ทำด้วยกระดาษอันแกข้างล่างมีลาวานี่คือเกมเลยนะอันนี้มาทเหรอคะอ,อันนี้แเบรอร์เกอร์แเบอร์เกอร์แบบแถมมีหน้าเอเลียนแถมมีหน้าเอเลียนด้วยแถมเอเลียน,อนโอ้อะไรงเพือ่อนอันนี้มันขุดได้ไมขอ,อ,อียนขุด ถ้าขุดไปถ้าขุดเสร็จ <Hey. S 1> ใกล้พังแล้วนี่ไม่ใช่นะงมีดาวาโอเคกูคไม่สเกืบแล้วกูเกือบไดไปก็ูตากูเลโอเคเล่นเองเด้อ จะไปหาดียาแมลดูมาตูนอนนิ่งๆนะนอนนิ่งๆนะน้องเมียฮัลโหลฮัลเฮ้ยเฮยเฮ้เฮ้ลเข้าไปตูอยาไปขาโกเลมได้มอาจจะซัดมึ่งทีเดียวตายเลยไหนใช้โกเลนี่ครับ

ប៉ៃគុំម៉ាក់ចឹកពេជ្រម៉េចនេះអូហូថ្ងៃនេះយើងមកជួបកันណាเดี๋ยวแป๊บนึงออกก่อน